เรียนท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสกสข ก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นฉันต้องขอโอกาสนี้แสดงความยินดีกับท่าน พงศพัศ ภู่เจริญนะคะ ที่ มีมติประกาศ ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าผู้สมัครอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสได้ฟังตัวจริงเสียงจริงนะคะ แต่ก็เรียนว่า ในฐานะที่เคยร่วมงานกับท่านพงศพัศมานะคะ ก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลที่ทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนตลอดนะคะ ด้วยประสบการณ์คุณสมบัติประวัติการศึกษาประวัติการทำงานเราคงไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าเพราะว่าท่านมีคุณสมบัติที่พร้อมนะคะที่มีความรู้ นะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันประสบการณ์ต่างหากที่เราได้เห็นหลายๆงานที่เป็นงานที่ประทับใจ ที่ท่านพงศพัศเองก็ได้ลงพื้นที่ดูแลอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะช่วงที่ทำงานเป็นเลขาธิการปปส ซึ่งถือว่าเรื่องของยาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญ แล้วก็ลงเข้าไปทำงานในชุมชน ก็เข้าใจปัญหาต่างๆนะคะวันนี้ก็ดิฉันเองก็ ดีใจค่ะที่ท่านได้ตัดสินใจเข้ามาในการเสนอตัวในการลงสมัครผู้ว่ากทมในครั้งนี้นะคะ ก็เชื่อว่าประสบการณ์ที่ท่าน ทำงานมา แล้วก็จิตวิญญาณที่ท่านอยู่ในฐานะของตำรวจที่ดูแลพี่น้องประชาชน ที่เข้าถึงความเดือดร้อนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน ตรงนี้แหละค่ะเป็นพลังสำคัญที่จะได้มีโอกาสได้ทำงาน ในทางกทมนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะดิฉันเชื่อว่าถ้า พรรคเรามีโอกาสได้รับความไว้วางใจ จากชาวกทม เราก็จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันกับรัฐบาลกลางได้ อย่างมีประสิทธิภาพดิฉันเชื่อว่าอนาคต เชื่อว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง เป็นเมืองที่จะต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ถ้าเราทำงานสัมพันธ์กัน ท่านสมาชิกคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ดิฉันดีใจค่ะ แล้วก็อยากให้ งานทั้งหมดนี้ถ้าเกิดการทำงาน ประสานงานกันที่ดี จะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากท่านสส ส กและสหที่เราจะไปพบกับพี่น้องประชาชนพร้อมกับนำนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยไปทำงานและที่สำคัญ อยากจะขอตัวแทนของทุกท่านนั้นร่วมกันในการลงหาเสียงแล้วขอโอกาสชาวกทมสักครั้งเถอะค่ะให้พรรคเพื่อไทยได้ทำงานรับใช้คนกทมใช่ไหมคะ ค่ะดิฉันได้ยินอย่างนี้ดิฉันก็รู้สึกตื่นเต้นแทนผู้สมัครนะคะก็ขอยืนยันค่ะว่า ในฐานะสมาชิกพรรคนะคะบัญชีรายชื่อหมายเลขหนึ่งแล้วก็ในฐานะในฐานะที่เราทำงานร่วมกัน ก็คงต้องขอความร่วมมือที่เราจะร่วมกันในการทำงานแล้วก็ดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าท่านพงศพัศจะทำงานรับใช้คนกทมก็ขอโอกาสนี้ค่ะขอบคุณค่ะ